สวัสดีครับ ผมโซยจาก Fair Chocolate นะครับ วันนี้ผมจะพามา cut test เมล็ดโกโก้กันนะครับ โอเค เมล็ดโกโก้เรานะครับที่ได้วันนี้มาจากพัทลุงนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำการดูข้างในกล่องแล้วก็ดูกันเลยครับ มา cut test กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มผ่าข้างในกล่องกันครับ เกษตรกรที่อยากสนใจอยากส่งเมล็ดโกโก้ให้เราเช็คคุณภาพให้ก็สามารถส่งมาได้นะครับ คอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยครับ วันนี้ที่เราจะ cut test กันนะครับ มีทั้งหมดสองตัวนะครับ มีของวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งนะครับ เขาแยกหลอดไปแล้ว แล้วก็วันที่ หนึ่งเดือนสามล่าสุดนี้เลยนะครับ มีนาคม โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องติด label ก่อนนะครับ เราก็จะมีถ้วยนะครับ label ของวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งแล้วก็หนึ่งเดือนสามนะครับ เวลาที่เกษตรกรส่งเมล็ดโกโก้มาให้สามารถส่ง ปริมาณสามสิบกรัมก็ได้นะครับ ก็เพียงพอในการเช็คคุณภาพเบื้องต้นแล้วครับ เวลานำไปอบก็ ไม่ต้องเยอะมากครับ ประมาณ สี่ห้า เม็ดนะครับ เวลาที่เราอบเพื่อเช็คคุณภาพเอ่อ เวลาอบที่เรา ทำให้เขาสุกเนี่ยในเบื้องต้นใช้ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศา ระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับ เรามาจับเวลากันก่อนครับ เจ็ดนาทีนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มการ cut test กันเลยนะครับ ในเบื้องต้นผมก็จะมีถาดสอง สองถาดนะครับ แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งนะครับ เพื่อจะผ่าเมล็ดด้านใน นะครับ โดยที่วันนี้ผมจะเริ่มใช้ โปรโตคอลในการ cut test เมล็ดจะเป็น เอฟ ซี ซี ไอ นะครับ เป็นใบนี้ โอเค หลักๆเราก็จะดูเรื่องของคุณภาพภายนอกนะครับว่ามีลักษณะยังไงบ้าง ดมกลิ่น เอ่อ ระดับการหมักภายใน รสชาติ แล้วก็กลิ่น แล้วก็ overall นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การเช็คก่อนทุกครั้งสำคัญมากๆนะครับ ทำให้เรา ไม่พลาดในการที่ทำช็อกโกแลตครับ เราจะรู้ได้เลยว่าหลอดนี้ให้กลิ่นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มจากการดมกลิ่นก่อนนะครับ หลอดที่ สิบห้า ก่อนแล้วกันครับ สิบห้าทับหนึ่ง ดมก่อนครับ ผมจะต้องดมก่อน อืม อันนี้มีความเป็นโกโก้ มีความเป็นถั่วนะครับ โกโก้มีความเป็นถั่วพัทลุง ทีนี้เราก็จะผ่าด้านในเพื่อเช็คคุณภาพเมล็ดก่อนนะครับ ผ่าด้านใน เดี๋ยวผมให้ดูด้วยดีกว่า เราก็จะผ่าทั้งหมด สิบ เมล็ดนะครับ เพื่อเช็คเบื้องต้น โอ้ สีค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ จริงๆควรจะทำทั้งหมด หนึ่งร้อย เมล็ดนะครับ แต่ว่า มันจะใช้เมล็ดค่อนข้างเยอะ แต่เราจะเริ่มใช้ที่ประมาณ สิบ เมล็ดก็เพียงพอแล้วครับ ต่อหนึ่งล็อต แค่เช็คเบื้องต้นนะครับถ้าเมล็ด ถ้าเกษตรกรส่งเมล็ดให้เรามาอีกที เราก็จะเช็ค cut test เต็มครับ หนึ่งร้อย เมล็ด เพื่อความนิ่งและความเสถียรนะครับ เมล็ดค่อนข้างแตกง่ายนะครับ ค่อนข้างเปราะ แปลว่าอาจจะตากแดดเยอะเกินไปครับ over dry นะครับ โอ้ย ฟูริเบาอย่างดีเลยนะครับ แต่เมล็ดแตกค่อนข้างเยอะ เมล็ดจะค่อนข้างแห้งนะครับ ทั้งหมด โอ้ยเกินไหมเนี่ย เกินครับ สิบเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมดูใกล้ๆก่อน โอเค ทั้งหมด fully brown ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จะค่อนข้างดี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ ทั้งหมด fully brown หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีออกไปทางสีแดงน้ำตาลนะครับ ค่อนข้างสีสวยเลย สีเป็นเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มีผลจริงๆก็มีผลต่อรสและกลิ่นเหมือนกันครับ สี แดงน้ำตาล fully brown ในเบื้องต้นตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอ้ ค่อนข้างโหดมากๆ เสร็จแล้วครับ ตัวแรก แล้วเราก็หลังจากนั้นค่อยมาชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราก็จะเก็บเขาก่อนเนาะ มาตัวที่สอง ดมก่อนครับ รอบแรก อืม กลิ่นคล้ายกันเหมือนกันครับ มีความเป็นโกโก้ มีความเป็นถั่วนะครับ แต่มีติดผลไม้ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ ติดฟรุตตี้ด้วย สีใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เราก็จะมาผ่าสิบเมล็ดเหมือนเดิม จะมืดๆหน่อยครับ ช่วงนี้ ใกล้จะหนึ่งทุ่มแล้วครับ เมล็ดเขาไซส์ค่อนข้างกลางไปใหญ่เลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกต อืม เป็นสีน้ำตาลโพงค่อนข้างสวยนะ แต่ว่า มีอมแดงหน่อยๆ แปลว่าการหมักได้แล้ว แต่ว่าเขายังสามารถหมักต่อไปได้อีกครับ หลักๆผมคิดว่าครับว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของ ความเข้าใจในการหมัก การ เขาเรียกว่าการ control เรื่องอุณหภูมิครับ น่าจะมี น่าจะต้องมีเครื่องช่วยวัดนะครับ หลอดล่าสุดนี้มี ม่วงมาสองอันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดู นี่เป็นเมล็ดนะครับ จะสังเกตสังเกตได้ว่ามีน้ำตาลด้วย แล้วก็จะมีม่วงติดมา อยู่สองเมล็ด โอ้โอ้โอ้ ใช่ครับ ม่วงติดประมาณสองเมล็ดนะครับ ไม่เป็นไร ยังพอได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าดี ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ ที่เหลือก็ลองมาชิมรสชาติกันอย่างเดียวแล้วครับ ว่าได้ไหม เพราะว่ารสชาติสำคัญมากๆ เดี๋ยวผมไปเอาเมล็ดก่อนมาดูก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามา ชิมกันนะครับ ตอนนี้จะค่อนข้างร้อนอยู่ ทั้งหมดสองตัว โดยที่หลักๆแล้วเราจะชิมเรื่องของรสชาติก่อนนะครับ รสชาติที่เราจะต้องชิมนั้นก็คือรสเปรี้ยว รสขม รสฝาด จะให้คะแนนทั้งหมด หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงห้า นะครับ อย่างเปรี้ยว หนึ่งถึงห้า ขม หนึ่งถึงห้า แล้วก็ฝาด หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ละคะแนนจะ สำคัญมากๆในการบอกว่า เอ่อ ถ้าเราได้กลิ่นนี้ ควรจะเปรี้ยวในระดับไหน เหมาะสมกันไหม เหมาะสมกันไหมนะครับ ชิมรสก่อนแล้วค่อยชิมกลิ่น การชิมรสก็คือกินแต่โกโก้นิบอย่างเดียว เพื่อวิเคราะห์ว่า ได้รสชาติเปรี้ยวเท่าไหร่ ขมเท่าไหร่ ฝาดเท่าไหร่นะครับ พออยากได้เรื่องของกลิ่นเข้ามา เราก็จะเติมน้ำตาลเข้าไป เพื่อดึง อโรมาออกมานะครับ เพื่อให้เรารู้ว่ารสสัมผัสตัวนั้นมันเหมือนกับ flavor รสสัมผัสอะไรมากที่สุด เช่นกล้วยนะครับ กล้วยต้องขมไหม ต้องฝาดไหม ต้องเปรี้ยวไหมนะครับ มาชิมกัน โอเค ขออนุญาตครับ ผมก็จะกระเทาะเปลือกอย่างนี้นะครับ กระเทาะเปลือกมาเลย ค่อนข้างร้อนนะครับ จริงๆถ้าเพื่อนๆอบเสร็จพักไว้เขาสักประมาณห้านาทีก็ได้นะครับ แล้วค่อยชิม แต่เดี๋ยวเราถ่ายแบบยาวๆเลย ก็เลยต้องไม่ต้องพักครับ นี่ เมล็ดที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็บี้ๆทั้งหมดเลยครับ สี่ห้าเมล็ดปอกๆมาครับ แล้วก็กระเทาะมาแล้วก็บี้ๆเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็รวมๆกันครับ เราจะได้รู้ว่า ค่าเฉลี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค เราก็จะสุ่มกินประมาณ สองสาม เม็ดในหนึ่งคำนะครับ ผมจะกินประมาณนี้ อืม เปรี้ยวในระดับสามเลยครับ มีขมด้วย ฝาดหนึ่ง มีเปรี้ยว มีขม โอเค ทีนี้เรามาต่อที่ เรื่องของกลิ่นนะครับ สันนิษฐานเลยนะครับ เม็ดเขาสีแบบว่าเป็นน้ำตาลแดง ค่อนข้างที่จะตาก อุณหภูมิสูงจัดแล้วก็ ไม่ได้ยาวครับ เขาเรียกว่าตากสั้นและอุณหภูมิร้อนทำให้สีเขาค่อนข้างสวยและเก็บ เก็บอมเปรี้ยวไว้ได้เยอะกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ก็อาจจะได้รสขมตามมาด้วย แล้วก็เก็บเปรี้ยวได้เยอะด้วย ถ้าเปรี้ยวของผมสำหรับผมแล้วรู้สึกว่ามันจะคาดเดาค่อนข้างยากนะครับ เพราะบนโลกนี้ก็น้อยนะครับ ที่มีเปรี้ยวและขม มาเสร็จแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ ประมาณ สามสี่ ชิ้น แล้วก็เติมด้วยน้ำตาล ผมคิดว่าทำดาร์กแปดสิบไม่ได้แน่นอน ต้องเปอร์เซ็นต์ต่ำครับ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่า อืม อืม <coughs> ตัวนี้ไปได้เลยครับ Tropical Fruit แต่มีนัตตี้ด้วย มีโกโก้ด้วย อืม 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 จริงผมแอบได้กลิ่น ดอกไม้หรือกลิ่นบางอย่างที่มันซับซ้อนเล็กๆขึ้นมาครับ ผมคิดว่าตัวนี้สามารถทำเปอร์เซ็นต์ ต่ำได้เลยนะ อืม ตัวนี้ต้องสว่างครับ ทำประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวนี้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Light to medium roast ต้องใช้น้ำตาลทรายขาว ถึงจะดึงดึงกลิ่นออกมาได้นะครับ ตัวนี้คะแนนที่ผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ได้เลยครับ ถือว่าส่งมาครั้งแรกแล้วได้เลยนะครับ ดีครับ ตัวนี้ดีครับ เวลาผมซื้อก็จะซื้อเป็นล็อตเลยแหละครับ ตัวนี้เราก็จะซื้อมาได้ทั้งล็อตเลย แต่คิดว่าน่าจะเป็น microbatch และอาจจะมีล็อตหนึ่งประมาณ สิบ สิบห้า โล ยี่สิบ โลประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามซื้อช็อกโกแลตเราด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมี Origin พัทลุงนะครับ มีล็อตนี้ที่เราชิมกันนี่ครับ ลองตามกันดูครับ มาตัวที่สองนะครับ กระเทาะเหมือนเดิมครับ ผมชอบบิแล้วก็ดมดูก่อน อันนี้เหมือนแบบมีกลิ่นอบนะครับ กลิ่นอบแล้วก็เหมือนมีรสขมขึ้นมาเล็กน้อย รสถั่วขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ยังมีความเป็นผลไม้อยู่ มาชิมรสชาติกัน เหมือนเดิมครับ สองถึงสาม เม็ดอืม อันนี้เปรี้ยวไปสี่ ขมสอง ฝาดหนึ่ง ฝาดมีไปสองแล้ว สี่สี่สอง สี่สองสอง นะครับ ทีนี้ชิมกลิ่นได้เลย คือเพื่อนๆที่ลองฝึกแรกๆก็แนะนำให้ฝึกค่อยๆฝึกคิดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ที่ผมได้เพราะว่าผมคุ้นเคยกับการคัดเทสหลายๆล็อตแล้ว เราเลยรับรสได้เร็วและเขียนได้เลยนะครับ แต่คิดว่าตัวนี้อ่ะเปอร์เซ็นต์ก็ต่ำเหมือนกันครับ คิดว่าต่ำกว่าได้ซ้ำไป เราก็จะใส่น้ำตาลเยอะกว่าปกตินะครับอืม ตัวนี้ก็ไปได้อะแต่ตัวนี้ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีความเปรี้ยวเยอะ น้ำตาลต้องเยอะตามนะครับ อืม ได้แล้ว ถือว่ากลิ่นไปในทางที่ดีเลยนะครับ นี้คั่วอ่อนได้เลย น้ำตาลทรายขาว dark เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมก็ให้เจ็ดคะแนนนะครับ เพราะว่ามี เอ่อคุณภาพ การหมักอยู่ที่ประมาณ ผมคิดว่านะ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค วันนี้ก็ผ่านทั้งคู่นะครับสำหรับเมล็ดจากพัทลุง แล้วก็จะ รับซื้อเมล็ดโกโก้จากพัทลุงกันนะครับ แล้วอย่าลืมฝากคอนเทนต์ของเราไว้ด้วยนะครับ ถ้าผมมีเมล็ดของเกษตรกรส่งมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทำการ cut test ให้เพื่อนๆดูนะครับ เราแล้วก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ฝากติดตามเรื่องราวโกโก้ไทยนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตไทยกันได้ครับ ที่ Fair Chocolate เราก็จะมีช่องทางทั้ง YouTube Instagram Facebook แล้วก็ TikTok ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ